สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily ครับผมตอนนี้นะครับเรา จะสาธิตการ ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ เอาเลยครับพี่
ขอบคุณมากครับ
นี่
เดี๋ยวก็กำลัง
ครั้งที่หนึ่งแล้วครับ ครั้งที่สองครับผม
สอบเครื่องปั่นไฟอยู่นะ
จะได้ใช้ไหมครับพี่เพชรนะฮะ
นะครับ สตาร์ท
เครื่องยังใหม่อยู่นะครับ
อันนี้ก็ไปดู
ต้องได้เปิดสวิตช์อะไรหรือเปล่าพี่เพชร วาล์วน้ำมันเปิดหรือยัง มันมีวาล์วน้ำมันในมือพี่นะข้างขวาเปิดแล้วเนาะ
เปิดแล้วอยู่ดิ
เสียงดัง
มาดูนะครับ จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ
โชคสีดำโชคสีดำ
โช้คสีดำ
กดโชคสีดำ
กดโช้คกดโช้ค
อันเล็กๆเออ
เหรอ มีโช้คด้วย ใกล้แล้ว
อันที่สองกดสีดำตัวเล็กๆกับซ้ายมือ
ต้องได้กดตลอดเหรอ
เออ
กดแช่เหรอ
แล้วปิดเลขมันได้ยังต้องปิดเลขมันก่อน
ปิดเลขตัวไหน
ตัวที่เป็นขีดๆอ่ะ
ครับก็จะ
อันที่สองจัดการนี่
อันนี้ก็กำลัง
พี่นัทต้องสอนวิธีการใช้ก่อนไม่ได้ดูคลิปด้วย เขาบอกยังไง
เขาก็บอกให้กดปุ่มเล็กๆ
ปุ่มเล็ก
เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อ
เมื่อกี้
ไม่ใช่ตัวนี้นะคนละอัน
สีดำก็ต้องเปิด
ตอนนี้ลุ้นครับลุ้น ตอนนี้น้ำมันจะท่วมเครื่องก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดนะครับ
ลุงวางจัดการ
กระชากแรงๆ FC บอก
น้ำมันท่วมแล้วเหม็นแล้ว
น้ำมันจะท่วมแล้วพี่เพชรพักก่อน
ไปพอ
ลุงวางมาแล้ว
พัก
พักก่อนพี่เพชร
ให้ลุงวางจัดการ
เดี๋ยวดูฝีมือลุงหว่าง แล้วก็ถ้าลุงหว่างไม่ติดอดิศรต่อนะครับ
เออ
เดี๋ยวอันนี้เรามีปลั๊กไฟแล้วเครื่องเราอยู่ไหนพี่
เครื่องไหน
จะลองใช่ไหม
น้ำใจมากับ
มันเมื่อวานเปิดพัดลมอยู่
เอาเหรอ
นั่นเด้
อ้าว มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว ลุงหว่างสู้สู้ ลุงหว่างสู้สู้ เอาแล้ว ติดไหมครับ ติดไหมครับ
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นครับ ปุ่มดำอยู่ซ้ายมือจ้านะครับ ต้องกดไว้เหรอครับ
ใช่ปุ่มดำซ้ายมือ
ลุงหว่างต้องกดปุ่มดำไว้ แล้วก็สตาร์ทไปด้วย
เออ
เนอะอ้าวยังไม่เคยใส่
เนี่ยขอบคุณ FC ที่บอกมานะครับมาลุ้นครับลุงหว่าง ติดไม่ติดนะครับ ถ้าเหมือนเครื่องตัดหญ้านี่ติดแล้วเนาะลุงหว่างเนาะ
ติดเนี่ย
ปกติเครื่องตัดหญ้านี่ติดแล้วนะครับ
อันนี้ก็มันเหมือนจะติดอยู่นะเนี่ย
ปุ่มดำซ้ายมือ เขาบอก
นี่แหละ กดแล้วปล่อยไหมล่ะ
กดแล้วปล่อย
เหรอ คุณตุนคุณโดนยาบอกว่ากดปุ่มดำย้ำย้ำ
กดปุ่มน้ำย้ำ
อ๋อ
ย้ำย้ำเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว
ถ้าย้ำๆก็ต้องมีคนสตาร์ทอีกหนึ่งคน
เออมาลุงหว่างกดจ้ะ
อ้าว
หนึ่งสอง ต้องย้ำแบบไหนอ่ะ
มันก็ต้องย้ำแบบนี้มั้ง
อ๋ออันนี้ on off ตรงนี้ไม่ต้องเร่งเหรอพี่เพชร
อันนั้นเร่งเร่ง
เร่ง
อ๋อโอ้ เร่งเกินเดี๋ยวมันดัง
เหรอ
เอา
ใช่แล้ว ใช่แล้วอีกนิดเดียว นิดเดียว
ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าในติดแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วนะ
ปลั๊กออกก่อนไหมให้มันติดก่อนไหมแล้วค่อยเสียบ
ไม่เกี่ยวปั๊บไม่เกี่ยว
น้ำมันน่ะมีบอก
มันมี
ต้องเปิดอะไรอีกเดี๋ยวทวนใหม่ เริ่มแรกเปิดสวิตช์นี้
เปิด พี่สอนลองเปิดวาล์วน้ำมันดูหน่อย
กดตัวนี้ วาล์วน้ำมัน
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ตัวไหนพี่ นี่เหรอ
ใช่ยังหมุนมานิดเดียว ที่
เดี๋ยว พี่ไม่ใช่มันต้องเปิดแบบนี้เลยเหรอ
เอาลองดูลอง
พี่เพชรอันนี้มัน off กับอัน on กับ off เลยนะ
โอเค
อันเดียวกัน
เพราะว่าเมื่อกี้มัน on กับ off
สวัสดีค่ะ
ที่แรกมันจะติดอยู่นะ
มีคู่มือไหมพี่
ที่ช่องบีนาชาแนลมีลังค่ะ ไอ้ลังอยู่ไหน
ไม่มีไม่มีติด
เหรอไม่มีคู่
เอาละครับ
เออ
FC โอ้โห
โอ้ หยอดแล้ว
ทำตรงไหน เราต้องทำตรงไหนติดแล้วนะคะ โอ้ยแล้วอย่างนี้ไทยอุดรจะไหวไหมคนเดียว เอาเร่งหน่อยดิลุงหวาง
ฮะเมื่อกี้ดีดตุ๊บเลยนี่เลย
ไอ้ของดีเยอะไหม
ฮะดีเลยบอกเจ็บปะ
เจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึง โอ้สตาร์ทติดแล้วนะครับเครื่องพิษสตาร์ทติดง่าย
โอเคเข้าแล้ว
อ่ะตอนนี้สาธิตการใช้นะครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
โอ้ยกว่า
โอ้ย
จะติดนะครับเมื่อกี้นะครับดึงจนมือจะ
ฮะ
ฮะ
เราไม่รู้จังหวะ
เป็นอะไร
ดึงจนไอ้จุกมันดีดมาใส่ตุ๊บเลย
โอ้ ย FC เอ้ย
เราไม่ได้ยังไหล
อ๋อนี่นะนี่นะ
ติดแล้วติดแล้ว
ผมว่าเนี่ยพี่
เอาไฟมา
เนี่ยไม่พี่เพชร เจ้าปิดวาล์วไม่ถูกไงตอนแรกนะ วาล์ว
มันต้องปิดตัวไหนก่อน
ไม่วาล์วมันต้องมาทางนี้
อ๋อ
น้ำมันมันไม่ลงไง
อ๋อ
ต้องคือเปิดสุดเลย
ไม่ลง อ่ะ
อ้าว
ตายแล้ว
เป็นอย่างบาทนี่
ปาสิดิ
ฮะ
มันผ่อนมันเองบ่
น้ำมันไม่หมด
น้ำมันหมดหรือเปล่า
น้ำมันหมดดูดิมีน้ำมันบ่
พี่เพชรน้ำมันหมดหรือเปล่า
เปิดจุกดูดิ
หรือพี่เพชรไอ เราเร่งอันนี้มันน้อยไปหรือเปล่า
เออ ไหนล่ะเปิดดูน้ำมันดิเอาน้ำมันยังเต็ม
เออ เว้ยยังมีอยู่
น้ำมันยังมีอยู่อ้าวอดิศรเหนื่อยฟรีแล้วเอา
ฮะ
FC เอ้ย มาอยู่
ตรงนี้ เนี่ยเมื่อกี้เพิ่นอันผ่อนไปแต่ถ้าเร่งแรงก็เสียงดังจักหน่อยแต่ว่ามันจะไม่ดับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
เอามา <laughs> ลุงวาง
<laughs> เอาลองใหม่ครับผม
ถอดปลั๊กนี้ออกก่อนนะ
ดับเองนะครับเพราะว่า น่าจะเร่งเครื่องน้อยไปหน่อยนะครับ
ได้แล้ว
กำลังดูอยู่ดีๆนะครับ
เห็นหัวเสียบปะ
อ๋อนี่ติดง่ายเอาเล็กหน่อยเล็กหน่อย
พอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวพระเจ้าพี่คัน
อ้าว
ค่อยบอกแล้ว
อุ้ย
โอ้คนทำเป็นอยู่นู่นนู่นนู่น
ฮะ
มาแม่ ว่าเป็นยังไงเจ้ามี
แห้งที่ลายที่บ่เป็น
อ๋อ มา
เดี๋ยวเราไปดู
เบิดปัญญาลายกับเบิดปัญญาค่อยคนเดียวละ ค่อยเป็นคนเดียวนะ
โอ้ยเสีย
ไล่ค่อยกับที่บ่ไล่นะดึงคนเดียว
มันต้องย้ำตรงปุ่มดำอดิศรปุ่ม
ไม่เปิดตรงไหน
ฮะ
ดำ ซ้ายมือ
ปุ่มดำอีกใช่ไหม
อันนี้เปิดหรือปิด
เปิดครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันดับ หรือว่าหมุนกลับมาลองดูไหมลุงหวัง
ลองดูที่เอา
อ้าว
เอาไปนี้เนาะ
ครับไม่เห็น
ลองเบิ่งนะ ว่ามันจะดับอีกไหม
นะ หมดแรงแล้วตอนนี้ไอ้สิติดแล้วติดแล้วเร่ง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  เร่ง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 แรงเลย ได้เลยยังจำไม่ได้อยู่ตรงกลางนี่เนาะ เตรียมไป อันที่สองเร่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 งเดี๋ยวดับอีก
เร่งแล้ว
ได้แล้วบอก อ๋อ FC นะถ่ายคลิปนี้ไว้ดูนะมันก็เปิดมาตรงกลางตรงนี้แล้วก็
หวังว่าคงจะไม่ดับอีกนะครับ
คงไม่ดับอีกนะ
นะ เดี๋ยวรอดูสักหน่อย
ไอ้กระเป๋าลายเสืออยู่ใน
อ่ะ
นู้นอะ มีสองอัน
ถ้าเราหมุนถูกนะ ตัวนี้จะต้องลงข้างล่างเนาะ
นะ
นี่นะครับ เสียงเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ
ไม่ดังมากเนาะ
ฉะนั้นเราต้องเอาไปไว้กลางป่านู่นเอาไปไว้นู่น เสียงมือเครื่องตัดหญ้านี่แหละ
งั้นปล่อยมันไว้อย่างนี้ก่อน
ใช่ใช่อันนี้คือเราลอง ทดลองชาร์จรถก่อน
รถไฟฟ้าก่อนนะคะ FC เอารถไฟฟ้าก่อน
แต่ถ้าพี่นัทจะใช้วันนี้ ไปซื้อสายขาวมาจะต่อปลั๊กให้
แล้วค่อยสิไปยังไหน
<laughs> มันต้อง
ค่อยสิไปยังไหนเจ้าอ่ะ
แถ วเนี้ยไม่รู้อ่ะร้านไหนขายสายไฟ
ลงในเวียงแล้วเจ้าก็มา
เออ
หรือไม่เจ้าต้องไปบ้านไผ่บุญวันหลังก็ได้
บ้านหลัง เออ
วันหลังก็ได้เพราะเป็นอย่าง
เพราะว่าต้องใช้สายขาวเอาไปไว้ไกลๆนะครับ
นู่นอันขาวไงอันขาวมันจะแรงนะลุง
เอาไปไว้ไกลๆ นู่นแหละเอาไปไว้นู่นนะนู่นน่ะกอไผ่หลังพี่เพชรนู่นนะครับเอาไปไว้อยู่นู่น
แม่นปะล่ะ
แม่น
อ่ะต่อไปนะคะ FC ชาร์จ power bank
<laughs> อ่ะนี่นะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ adisornfamily ครับสวัสดีครับ